อันนี้มาแล้วนะครับตัว Nitze Top Handle กับ Yoke Top Handle กับ Yoke เดี๋ยวผมจะประกอบ Top Handle กับ Yoke นี่คือ Top Handle มันก็จะมีที่จับอยู่ด้านบนแบบนี้ Top Handle นะครับ ส่วนในนี้มันก็จะวางขาได้ปกตินะครับวางบนพื้นได้เลย นี่ footprint ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วตรงนี้เราจะเห็นว่าจอเดี๋ยวมันจะปรับองศาได้ปกติแล้วถ้าใครมี Sumo สิบเก้า Sumo SE เนี่ย วางบนโต๊ะเนี่ยมุมองศามันเนี่ยบางทีเราอยากจะก้มนิดนึง เชิดนิดนึงทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้
ค่ะ
นี่หิ้วได้วางได้สามารถปรับให้มันก้มได้
ส่วน softbox เนี่ย แต่พอเราพอเราใส่โน้ตทูแอนเสนอ short bracket เพราะว่าหัวมันจะทิ่ม
นี่ วันนี้ที่อยู่ในรถโอ บี
เพราะฉะนั้นเราต้อง
นะครับ หรือว่าเราจะให้มันเชิดได้ถ้าอยู่กองถ่ายนี่
ใช่เพราะว่าพอเราใส่พอเราใส่ softbox
ให้เชิดก็ได้ นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนี่คือตัว
มันมันทิ่มแน่นอนบนโต๊ะ
Sumo สิบเก้า เอส อี นะครับ ภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือโหมด Playback อันนี้เวลาอยู่บน C stand นะครับ สมมติว่า C stand ขาวางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อยู่บน C stand อันนี้นะ เราจะเห็นว่ามันมีรูอยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็จะเปิดตรงนี้ก่อน หลังจากที่วางบน C stand เป็นแบบไหน นี่เป็นแบบนี้เลย นี่คือวางบน C stand แล้วนะ มันดีก็คือเราสามารถที่จะก้มได้ นี่ก้มองศาได้นะครับ หรือว่าจะเชิดองศาก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโยกมันปรับได้ นี่เชิดอยู่บนนี้ แล้วก็สามารถที่จะถอดออกจาก C stand เนี่ยไปวางปกติได้นี่นะมีขาวางบน C stand นั้นเวลาถอดมาวางบนโต๊ะเนี่ยมันจะได้ระดับเดียวกับโต๊ะถอดออกนะ นี่คือตำแหน่งด้านล่างตรงนี้จะเห็นว่ามันสนิทกับพื้นเลยนะครับ ส่วนจอมันก็จะฟรีปรับได้ เพราะฉะนั้นเราจะวางจอแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับ สามารถปรับองศาได้ แล้วก็เป็น Top Handle แค่นั้นเอง นี่คือตัวใหม่จาก Nitze ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ